อยากเรียนป.ตรีอยากเรียนเอาเท่โอ้ยเด็ก19ในชุดนักศึกษาพากันเข้าผับเข้าผับเข้าผับโอ้ยเท่ เขาบอกมาว่ามันไม่ดีเขาใครอาชีพอื่นก็ทำไม่ได้เท่าเราอะถ้าเทียบหนูกับเพื่อนอะเป็นหนูคนเดียวที่จบมามีเงินเดือน5หลักอะค่ะ เป็นโรงเรียนบางกอก NA ไปแนว ตอนแรกก็ป.ตรีแน่ๆคืออยากเรียนป.ตรีอยากเรียนป.ตรีมาตลอดตอนนั้นหนูยอมรับเลยว่าหนูอยากเรียนเอาเท่คือเพื่อนเรียนป.ตรีอ่ะเอ้ยเด็ก19ในชุดนักศึกษาตกเย็นมาพากันเข้าผับเข้าผับเข้าผับอย่างเงี้ยแบบโอ้ยเท่ พอมาถึงวันที่เจออาจารย์ที่แนะแนวอ่ะคือแบบหันหัวทันทีเลยว่า เอาแน่ คือหนูเลือกภายในวันนั้นเลยนะคะแล้วก็แม่ก็มีคนรู้จักแบบลูกสาวเรียนที่นั่นแล้วจบมาได้งานทำจริง ถ้าเทียบหนูกับเพื่อนอะเป็นหนูคนเดียวที่จบมามีเงินเดือน5หลักอะค่ะได้งานเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอว่าแบบเอ้ยไปยื่นวุฒิป.ตรีแล้วที่นี่จะรับไหมต้องมานั่งรอเขาโทรกลับมาว่าผ่านสัมภาษณ์ไหมอะไรแบบเนี้ยของหนูอะ โรงเรียนหาให้ทุกอย่างค่ะทุกอย่างยันแบบ ยื่นกระทั่งเอกสารสัมภาษณ์งานให้หนูจนแบบหนูผ่านหนูอายุ19อ่ะเงินเดือน5หลักอ่ะหนูว่าแบบมันคุ้ม ฟังหนูเลยหนูได้จริงๆคือไอ้คำว่าแบบเขาบอกมาว่ามันไม่ดีเขาใครป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านป้าข้างบ้าน คนในตลาดบ้างอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาอาจจะเคยเห็นจากที่อื่นแต่เขาไม่เคยเห็นในมุมมองที่เรามาทำแบบเราจริงๆอะค่ะก็มาฟังแบบฟังจากหนูเนี่ยที่หนูจบมาจริงๆแล้วว่า มันประสบความสำเร็จจริงๆมัน support ครอบครัวเองได้จริงๆอะค่ะ พ่อแม่ภูมิใจมากค่ะตอนนี้คุยคุยคุยแม่หนูคุยเก่งมากคือลูกสาวเนี่ยโอนเงินมาแล้วนะทำงานได้แล้วอะไรแบบนี้หนูว่ามันเป็นหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่นะ ยิ่งเราได้มาเป็นบุคลากรแถวหน้าเรามาดูแล อีกชีวิตหนึ่งอะหนูว่าอาชีพอื่นก็ทำไม่ได้เท่าเราอะ อย่างสายงานที่เราทำอ่ะมันเป็นอาชีพยอดฮิตที่ไม่ตกงานแน่ๆก็เลยแบบแนะนำสำหรับใครที่กำลังเลือกอยู่สายงานนี้ก็คือตอบโจทย์ค่ะ ไม่ตกงานได้งานแน่ๆก็คือโรงเรียนรับผิดชอบชีวิตเราแน่ๆจนกว่าแบบเราได้งานอันเนี้ยจริงๆค่ะ